สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่หมอโซเฟียไพ่พยากรณ์กันอีกครั้งนะคะ เอาล่ะ คลิปนี้นะ เราจะมาใน topic ที่ว่า รักครั้งนี้มีอะไรที่ต้องระวัง เออ รักครั้งใหม่ของคุณ รักครั้งนี้ของคุณเนี่ย มันมีอะไรที่จะต้องระวังคะ อ่ะ มา เป็นพลังงานโดยรวมนะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงกับใครนะคะ หากใครอยากดูดวงส่วนตัวกับแม่นะ พิมพ์เพิ่มเพื่อนในแอปเขียวได้เลยจ้ะ รักครั้งนี้มีอะไรที่ต้องระวังคะ ขอดูพลังงานของคุณก่อนนะคะ Four of Cups ค่ะ Ten of Swords Nine of Cups ที่รัก ที่ผ่านมานะ พลังงานของคุณนะ มันอยู่ในจุดที่แบบ รักแต่ละครั้งเนี่ย คุณโดนทำร้ายบ้าง บางทีก็โดนทำร้าย โดนหักหลังนะคะ หรือเจอคนเจ้าชู้บ้าง หรือเจอคนที่แบบ เหมือนจะจริงจังอ่ะ เออ แต่มันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่หวังอ่ะ แล้วก็เนี่ย มันไม่ได้ดั่งใจที่คุณต้องการอ่ะ ไม่ได้เป็นอย่างที่คุณต้องการนะคะ สิ่งที่คุณหวังอ่ะ มันก็ไม่ได้ ได้ก็ไม่ ไม่เต็มร้อย เออ นะคะ พลังงานของคุณนะ ที่แม่หมอเห็นนะ ที่เห็นชัดเจนเลยคือพลังงานของธาตุน้ำค่ะ คูณสองนะ แล้วก็ธาตุลมนะ ทีนี้มาดูสิคะว่ารักครั้งนี้ของคุณเนี่ย มีอะไรที่ต้องระวังไหม รักครั้งใหม่ของคุณครั้งนี้เนี่ย มีอะไรที่ต้องระวังหรือเปล่า Hanged Man King of Swords Ten of Cups Five of Swords Seven of Swords อืม สิ่งที่ต้องระวัง คือความลับค่ะ นะ คือความเก็บงำเก็บซ่อนนะคะ ความลับหรือความนิ่งเฉยนะคะ คุณอาจจะนิ่งเฉยก็ได้ เพราะว่าคุณอาจจะแบบเจ็บช้ำมานะคะ เลยสร้างกำแพงทำให้คุณเนี่ยดูเหมือนว่าเป็นคนอีโก้หรือเปล่านะคะ นะ พอมีความรักมามันเหมือนจะมาเข้ามาเติมเต็ม เหมือนจะมีความสุข แต่แล้วมันก็มีอารมณ์ของแบบการจะเอาชนะกันนะคะ หรือว่าการแอบทำอะไรลับหลังกันน่ะ เออ สิ่งที่ต้องระวังนะคะ นะ แล้วมันจะเป็นยังไงอ่ะ คุณจะได้สมหวังความกับความรักไหมล่ะ นะ มาดูซิ แล้วมันจะเป็นยังไงอ่ะ คุณจะได้สมหวังกับความรักไหมโอ้ Five of Pentacles Knight of Cups Seven of Cups Two of Cups ค่ะ Eight of Cups ที่รัก จะบอกเลยว่าคุณเจออุปสรรคในเรื่องความรักมาเยอะ เยอะจริงๆ เยอะมาก เยอะจนถึงขั้นที่ว่า คุณอึดอัดกับความรักหรือความสัมพันธ์ต่างๆที่มันเข้ามา ใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาหยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้คุณ นะ คุณจะลังเลทันที คุณจะลังเลจะไม่รู้จะเอายังไงต่อกับชีวิต ชอบก็ชอบนะ รักก็รักนะ อยากได้ความรัก อยากได้ความจริงใจ อยากได้ รักแท้ แต่คุณกลัวแล้วอะ คุณกลัวแล้วอะ คุณลังเล คุณไม่มั่นใจ คุณ คือถ้าคุยกันเล่นๆมันโอเคไง แต่พอแบบ พออีกฝ่ายหนึ่งจะจริงจังจะซีเรียสขึ้นมา กลายเป็นว่าคุณอึดอัดเองนะ เออ ตัวคุณเองนี่แหละ คือจะผวานะคะ แล้วแบบพอมีรักดีๆเข้ามา คุณก็กลัวไปซะ กลายเป็นว่าคุณกลัวแล้วก็แบบ อยากจะหันหลังให้กับความสัมพันธ์ อยากจะหันหลังให้กับความ ความรักครั้งนี้นะคะ สิ่งที่ต้องระวังเลยคือความรู้สึกของคุณเองนะคะ นะ ความรู้สึกของคุณเอง ความกลัวนะคะ แล้วก็การสร้างกำแพงของตัวคุณเอง จริงๆแล้วเนี่ยมันมีรักดีๆเข้ามาหาคุณนะ นะ แต่คุณเนี่ยก็ยังเป็นอะไรที่ สร้างกำแพงนะคะ บทสรุปที่แม่หมอเห็นมาเนี่ยคือ นี่แหละมันเป็นเหมือนความลับลึกๆในใจของคุณอะที่คุณ ที่คุณจะต้องระวัง เออ มันไม่ใช่ว่าระวังคนที่เข้ามานะ แต่ระวังความรู้สึกของตัวคุณเองนะคะอ่ะไพ่ใต้สำรับเป็นอย่างไร มันมีโอกาสที่พัฒนานะคะ นะ มีโอกาสที่พัฒนาแล้วเป็นยังไงต่อคะ Strength ค่ะ คุณก็ยังกลัวอยู่เหมือนเดิมนะคะ Eight of Swords คุณกลัวในสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้น คุณกังวลในสิ่งที่มันยังไม่มานะคะ คุณกลัว กลัวแล้วสร้างกำแพงนะคะ ถามว่ามันมีโอกาสพัฒนาไหม มันมีโอกาสพัฒนา แต่พอถึงจุดที่จะมี commitment พอถึงจุดที่มันจะมั่นคงขึ้นมา คุณกลับแบบ หนีไปซะดื้อๆอะไรประมาณนี้ เหมือนเจ้าสาวที่กลัวฝนน่ะ เออ ประมาณนั้น นะคะ จนทำให้คุณรู้สึกว่า ฉันคงอยู่คนเดียวไหมอ่ะ ฉันคงต้องอยู่คนเดียวไหม อยู่คนเดียวมันจะดีกว่า เออ นะ แล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องที่คุณอาจจะต้องชอบแบบไม่ชอบ คือคุณอาจจะจะแบบว่าหลุดไปว่า เออ ลืมตัวไปว่า ฉันต้องควบคุมในความสัมพันธ์นี้นู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้นะคะ เอาล่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่หมอด้วย ตรงไม่ตรงยังไงฝากเม้นไว้ตรงนี้นะคะ นะ ที่สำคัญนะ ฝาก กด ไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่หมอด้วยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะบอกไว้เลยว่า ไลฟ์อาจจะไม่ตรงเวลา เมื่อตอนกลางวันแจ้งไว้ว่าอาจทุ่ม ทุ่ม ทุ่มครึ่งเนี่ย เนี่ยก็มีคิวเข้ามาอีกแล้ว เออ นะ ก็ ก็มันก็ไม่ชัวร์จริงๆแหละ เออ เพราะฉะนั้นกดติดตามไว้แล้วกันเนาะ ว่าจะไลฟ์ช่วงไหนเวลาไหน ถ้ามาตามเวลาได้ก็จะมานะคะ ถ้าไม่มาก็ เออ ก็คือแบบอาจจะเลทบ้างอะไรบ้าง เดี๋ยวจะมีแจ้งอีกทีหนึ่งนะคะ เอาล่ะ นะคะ เจอกันใหม่ทีคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ